สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับวันนี้ครับเรียกว่าเป็นวัน Official ของงานมอเตอร์โชว์ประจำปี 2023 ก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังสนใจรถยนต์นะครับก็ลองแวะไปกันได้นะครับที่เมืองทองธานีครับคือมีรถเยอะมากมายครับและทอมมี่ก็ขอประชาสัมพันธ์ครับว่าสัปดาห์หน้ารายการของเราเรียกว่าจะเป็นแบบ special เลยครับก็คือจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูในงานมอเตอร์โชว์นะครับแต่แน่นอนเราก็จะโฟกัสส่วนของรถยนต์เป็นหลักครับเราจะมาดูรถไฮไลท์รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆของแต่ละค่ายว่าเขามีอะไรบ้างครับแต่อย่างที่เรามีบอกในทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านมาคือในงานนี้มีรถเยอะมากมายครับและก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ติดตามก็จะดูแล้วว่ามีรถอะไรบ้างครับบอกแล้วว่าโอ้โหมหาศาลเยอะมากมายและแต่ละคันคือน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนนะครับ
คุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด รับมอบรางวัลเกียรติยศ สุดยอดองค์กรแห่งปี Thailand Top Company Awards ต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 จากพณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์เกษมวัฒนชัย ประธานในพิธีให้เกียรติมอบรางวัล โดยอีซูซุได้รับเลือกให้รับรางวัลในฐานะที่เป็นองค์กรที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดของประเทศในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ มาสด้าเซลประเทศไทยคว้าอีก 6 รางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปี 2566 จากบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ซึ่งรถยนต์มาสด้าสามารถคว้ารางวัลในครั้งนี้ครบทุก segment นำโดยรถยนต์นั่งน้องเล็กยอดนิยม Mazda 2 ที่สามารถพิชิตรางวัลนี้ 5 ปีติดต่อกัน พร้อมด้วยรถยนต์นั่ง Mazda 3 ที่คว้ารางวัลนี้เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน ส่วน Crossover SUV Mazda CX-30 รับรางวัลเป็นปีที่ 3 นับตั้งแต่เปิดตัวเป็นต้นมา SUV สุดหรู Mazda CX-8 ก็คว้ารางวัลนี้เป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน และที่สำคัญรถปิกอัพ Mazda BT-50 คว้ารางวัลนี้ 2 ปีติด นับเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของชาว Mazda ที่มุ่งมั่นพัฒนายนตรกรรมที่มีคุณภาพระดับโลก เพื่อส่งมอบความสุขความสนุกสนานในการขับขี่ให้กับลูกค้าในประเทศไทยทุกคน ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยเปิดตัว SUZUKI SWIFT GL NEXT รถสปอร์ตแฮชแบ็กที่ถูกนำมาพัฒนาปรับปรุงด้วยชุดตกแต่งรุ่นพิเศษ GL NEXT ดีไซน์ใหม่ ชุดสเกิร์ตรอบคัน ชุดสติกเกอร์ลายใหม่ GL NEXT Edition ดีไซน์ภายในกับการตกแต่งใหม่ด้วยลายเคฟลาตรงบริเวณคอนโซลและแผงประตูด้านข้าง พร้อมปรับใหม่จอระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว เครื่องเล่นวิทยุที่สามารถรองรับการเล่นไฟล์ MP3 WMA พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน จำหน่ายในราคา 582,000 บาท MG Sales ประเทศไทยยกทัพรถยนต์ทุกรุ่นเข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์ 2023 พร้อมความคุ้มค่าผ่านแคมเปญ MG Fun Deal ด้วยดอกเบี้ยต่ำสุด 0% นานสูงสุด 7 ปี เพิ่มเติมความสุขในวันรับรถด้วยทองคำมูลค่าสูงสุด 30,000 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 เมษายน 2566 ที่งานมอเตอร์โชว์ อีกทั้งที่โชว์รูมและศูนย์บริการ MG 161 แห่งทั่วประเทศ หรือจองออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ onlinebooking.mgcars.com มิสเตอร์มาติน ชเวง ประธานบริหาร บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวแผนธุรกิจปี 2566 ภายใต้วิสัยทัศน์ Ambition to Lead ชูความยั่งยืนเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุด วางเป้าหมายระดับโลกในการเป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2582 พร้อมเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ภายใต้แบรนด์ Mercedes EQ ลงตลาดประเทศไทยทั้งหมด 3 รุ่น เริ่มด้วย EQB 250 AMG Line SUV ไฟฟ้า 5 ที่นั่งวิ่งได้ไกลถึง 460 กิโลเมตร พร้อมเปิดราคาจำหน่ายที่ 3,020,000 บาท บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด เตรียมเปิดตัว HONDA CR-V ใหม่ เจเนเรชันที่ 6 กับ 2 ขุมพลังการขับเคลื่อน ครั้งแรกกับระบบ Full Hybrid และเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร VTEC Turbo พบกับ HONDA CR-V ใหม่ได้ที่บูธ Honda ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 และโชว์รูม Honda ทั่วประเทศ BMW Group ประเทศไทย นำที่สุดแห่งยนตรกรรมหรู และขุมพลังยานยนต์ไฟฟ้า สู่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 พบกับขบวนรถหรูในกลุ่ม Luxury Class ไม่ว่าจะเป็น BMW XM ใหม่ BMW X7 ใหม่ และ BMW Series 7 ใหม่ เสริมทัพด้วยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเด่นอย่าง BMW i4 eDrive 35 M Sport และ BMW iX xDrive 40 Sport ใหม่ BMW Series 5 Plug-in Hybrid มาในแพ็กเกจ Luxury กับ BMW 530e Luxury ใหม่ สร้างความเร้าใจสายพันธุ์ M กับ BMW M2 โฉมใหม่ มินิอวดดีไซน์สนุกสะดุดตากับ Mini Cooper S Clubman รุ่น Multitone Red ใหม่ และดีไซน์เอกลักษณ์สุดคลาสสิกกับ Mini John Cooper Works Hatch Classic ใหม่ พบรถยนต์ทั้งหมดได้ในงานมอเตอร์โชว์ 2023 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Impact Challenger Hall เมืองทองธานี
แน่นอนว่าวงการรถยนต์ในบ้านเราในช่วงนี้คือแบบคึกคักมากๆ บางท่านอาจจะติดตามได้บางคัน หรือว่าบางท่านอาจจะแบบยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่ามีรถคันไหนที่เปิดตัวมา ก็อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมสามารถเข้าไปตามได้นะครับ พวกเราก็มีสื่อช่องทางอยู่ 3 รูปแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carresearch.co.th YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถเข้าไปเช็คได้ครับ ผมก็จะมีรีวิวรถต่างๆ ไว้นะครับ บอกเลยว่าแต่ละคันนี่คือแบบน่าสนใจมากๆครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้พักโฆษณากันสักครู่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า CX-8 ใหม่
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน มาสด้า CX-8 ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มัน Mix ใหม่ Infinite X Life.
รถกระบะ ใครว่ามีไว้แค่ใช้งาน กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ตามสไตล์หรือว่าตามสโลแกนรายการพ่อมดรถยนต์ของเรานะครับในช่วงรถเขาเราขับโดยปกติแล้วผมก็จะบอกคุณผู้ชมทุกท่านว่ารถที่เราจะนำมารีวิวรถที่เราจะนำมาทดสอบจะเป็นรุ่นอะไรโดยปกติแล้วก็คือจะเป็นรถที่เปิดตัวใหม่หรือว่ารถที่น่าสนใจแต่เป็นบางครั้งครับอย่างที่ผมบอกคือตามสโลแกนหรือว่าตามสไตล์ของพวกเราผมก็จะไม่บอกเลยครับคือเป็นแบบเซอร์ไพรส์เนาะมันจะได้แบบตื่นเต้นหน่อยแต่แน่นอนครับในสัปดาห์นี้หรือว่าในเดือนนี้อย่างที่ผมบอกไว้ว่าคือแบบแน่นอนมีแต่รถใหม่ๆรับประกันถึงความน่าสนใจและความตื่นเต้นแน่นอนครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับกับช่วงรถเขาเราขับ ควรซื้อ New MG ES หรือไม่ คันนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นรถไฟฟ้า 100% จากค่าย MG ครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะคุ้นเคยกับตัว MG EP มาแล้วตัว MG EP ไม่ได้เป็นตัวอัปเกรดมาเป็นตัว MG ES อันนี้นะครับคือถ้าจะเรียกง่ายๆนะคือมันจะเป็นคนละเลเวลคนละกลุ่มกันไปเลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าไม่ได้แปลว่า MG EP เขาขายอยู่นะไม่ใช่นะครับคือ MG ES เนี่ยคือเขาก็มาทดแทนตัว EP นั่นแหละแต่คือถ้าเราพูดถึงตามหลักการพูดถึงตามสเปคพูดถึงรายละเอียดต่างๆโครงสร้างของตัวรถคือโดยรวมมันไม่ได้มาจากตัว MG EP แล้วนั่นเองคือมันมีการปรับเปลี่ยนเยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าเราเปรียบเทียบตัวก่อนคือตัว MG EP ราคาเต็มของเขาจะอยู่ที่ 998,000 บาทแต่เนื่องจากเขาได้ส่วนลดจากรัฐบาลนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 771,000 บาทอันนั้นคือตัว MG EP นะครับอันนี้คือเป็นการพูดเพื่อการเปรียบเทียบกับตัว MG ES ว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่คือเนื่องจากผมได้สอบถามทาง MG ประเทศไทยมาแล้วคือทาง MG เขาก็บอกมาว่าตัว MG ES อันเนี้ยคือแน่นอนว่ามันคงไม่ได้เพิ่มแบบ 10,000 20,000 หรอกเนาะจาก 771,000 บาทนะแต่ว่าราคามันไม่ถึง 1 ล้านอย่างแน่นอนคือผมคิดว่านะถ้าให้กะเล่นๆนะครับก็เชื่อว่าอยู่ประมาณ 900,000 ถึง 950,000 บาทโดยประมาณนะครับถ้าอยู่ต่ำกว่านั้นอ่ะอันเนี้ยถือว่าดีเลยตราบใดที่ไม่ถึง 1 ล้านบาทผมว่าตัว MG ES อันเนี้ยถือว่าโอเคมากๆเลยเพราะถ้าคุณดูแบบ first impression ดูสเปคดูรายละเอียดดูการที่เขาปรับจูนช่วงล่างพละกำลังแบตเตอรี่นานาต่างๆแล้วอ่ะคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ามากๆเลย New MG ES สามารถเดินทางได้ประมาณ 412 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ อันนี้คือตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนก็คือตัว MGEP อันนั้นสามารถเดินทางได้ประมาณ 380 กิโลเมตรนั่นเองครับ แต่ยังไงก็ตามอันนี้คือมาจากมาตรฐาน NEDC พูดถึงรถไฟฟ้าโดยรวมก็ได้ คือมันจะไม่ได้ตามตัวเลขนั้นแน่นอนอยู่แล้วครับ คือถ้าให้ผมกะโดยประมาณนะครับ เอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้คือจาก 412 กิโลเมตร ผมคิดว่าน่าจะได้นะ โดยประมาณก็คือ 300 ถึง 350 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ที่การขับขี่และการใช้งานของคุณผู้ชมแต่ละท่านนั่นเองครับ ส่วนพละกำลังนะครับ คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 177 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 280 นิวตันเมตร และช่วงล่างจะเป็นแบบ Euro Tuning Suspension ครับ ก็คือจะมีการปรับจูนเยอะอยู่พอสมควร แต่ทั้งหลายทั้งปวงอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราต้องไปทดลองขับก่อนเนาะแล้วค่อยมาพิสูจน์กันอีกที แต่ถ้าเราพูดถึงแค่เพียงรายละเอียดทั้งนั้น คือบอกเลยว่าน่าสนใจและดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ คันนี้มีระบบ V2L ด้วยนะครับ ที่รองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 2,200 วัตต์นั่นเองครับ แต่แน่นอนเวลาเราพูดถึงรถไฟฟ้าแล้ว ปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองครับ หรือจะเรียกว่าระยะการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเองเนาะ โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าคันไหนก็ตาม เขาจะมีการรับประกันประมาณนะครับ 8 ปีนะครับ หรือว่าประมาณ 150,000 ถึง 160,000 โล แต่นี้ก็คือต้องตาม condition ต่างๆ ที่อยู่ในข้อของเขาเนาะที่จะรับประกันได้นั่นเอง แต่ในกรณีด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนเองและต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับ แบตเตอรี่ของตัว MG ES อันนี้นะครับคุณผู้ชมคือมันจะแบ่งเป็นโมเดลคือมี 6 โมเดลนะครับ จุดละ 75,000 บาทครับ ซึ่งทั้งหมดมี 6 จุด ถ้าเราคูณก็คือ 75,000 คูณ 6 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 450,000 มั้งโดยประมาณนะครับ ถ้ารวมจิปาถะก็อาจจะถึงประมาณ 500,000 บาทนั่นเอง แต่อันนี้คือข้อดีเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งก้อนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลย เราเปลี่ยนเป็นจุดต่อจุดก็ได้ครับ สมมติมันเสียแค่จุดหนึ่งเราก็เปลี่ยนแค่จุดหนึ่งก็เสียประมาณ 75,000 แล้วบวกค่าแรงบวกอะไรก็อาจจะแบบ 80,000 90,000 บ้างโดยประมาณนะครับ อันนี้ผมพูดแบบคร่าวๆนั่นเองครับ แล้วก็เป็นข้อสังเกตและการก่อนที่คุณผู้ชมท่านใดกำลังตัดสินใจที่จะซื้อตัวรถไฟฟ้าโดยรวมหรือว่าตัว New MG ES คันนี้นั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ถ้าเราดูดีไซน์โดยรวมอ่ะมันคนละ feel กับตัว MGEP เลยนะ คืออย่างที่ผมบอกว่ามันแบบเป็นคนละกลุ่มเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเราพูดว่าเป็นแบบminor change จากตัว MGEP คือมันเปลี่ยนไม่กี่จุด แต่เนี่ย MGES เนี่ยคือเปลี่ยนแทบจะทั้งคันเลยนะครับ จะเรียกว่าเป็น major change ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแค่จุด 2 จุดเนาะ คือถ้าเราดู ข้างหน้าตัวเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแถบสีดำตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่สำคัญนะคือในแง่ของดีไซน์เพราะว่ามันตัดกับสีตัวรถได้ดีโดยเฉพาะถ้าเป็นสีนี้ถ้ามันเป็นสีดำอ่ะมันก็จะแบบดำทั้งคันเลยมันอาจจะดูแบบกลมกลืนกันจนเกินไปและมีแค่ตรงไฟเนี่ยที่เป็นสีอื่นที่มันจะตัดผมว่าตรงเนี้ยสีดำมันเป็นเอกลักษณ์ที่สวยดีไม่ใช่แค่ตรงนี้นะข้างล่างตรงนี้ก็สวยเหมือนกันเป็นสีดำนะครับแต่คนละโทนอันนี้จะเป็นดำแบบ Piano Black ตรงนี้ก็ Piano Black เหมือนกันตรงนี้จะเป็นดำด้านนั่นเองเนาะถ้าพูดถึงออปชันโดยรวมสำหรับ MG นะอันนี้คือหายห่วงเลยครับและไฟของ MG ES นะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ครับคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าเป็นออปชันจริงๆมันไม่ใช่แค่ MG หรอกคือถ้าเป็นพวกแบรนด์จีนโดยรวมโดยปกติแล้วอะออปชันทั้งหลายทั้งปวงจะค่อนข้างครบแล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยก็จะครบเช่นเดียวกันถ้าคุณดูอย่างเงี้ยกล้องด้านข้างก็มีให้แปลว่าคันนี้มีกล้อง 360 องศาแน่นอนพวกระบบหลักๆนะครับพวก Lane Keep Lane Departure และเบรกทั้งหลายก็คือก็มีให้ครับแต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งที่ผมส่วนตัวจะชอบก็คือระบบ blind spot คันนี้จะไม่มีให้อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะแต่ถ้าคนดูด้านข้างของคันนี้โดยรวมนะครับของตัว ES นะครับคือมันจะเป็นทรงแบบ Step Wagon เนาะคือมันก็เป็นแบบค่อนข้างยาวอะ Step Wagon ก็คือจะเป็นแบบนี้คือมันจะเป็นทรงแบบสำหรับผู้ใหญ่แต่ถ้าคุณมาดูการออกแบบดีไซน์โดยรวมอะคือมันก็ดูแบบวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูองศาการเปิดประตูเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ เนี่ยครับคือรถทรงแบบนี้คือมันเป็นรถครอบครัวรถ passenger car ที่ดีครับเพราะว่าพื้นที่องศาการเปิดประตูอันเนี้ยถือว่าโอเคเลยเนี่ยเหลือเฟือเลยครับเหลือเฟือเลยและถ้าคุณดู ground clearance ก็สูงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สูงจนเกินไปผมว่ามันเป็น standard อยู่แล้วอันเนี้ยถ้าเราดูด้านท้ายตรงเนี้ยผมว่าก็สวยนะดีไซน์ไฟท้ายเนี่ยก็สวยครับแต่อย่างที่คุณเห็นเนื่องจากเป็น step wagon มันก็จะต่ำๆหน่อยเนาะตัวรถจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่แน่นอน ออปชั่น ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแบบไฟฟ้าแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแบบ manual ก็คือทั้งหลายทั้งปวงอะออปชั่นหลักๆคือเขามีให้แหละแต่เราก็ต้องวัดกันอีกทีเนาะว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะแล้วว่า benefit ที่เราได้มันมีอะไรบ้างเนาะอ่ะ เรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระละกันคือพื้นที่สำหรับคันนี้ผมบอกว่าเหลือเฟือครับอันนี้ก็มีกระเป๋ามาจำลองด้วยเนาะก็คือนี่อันนี้คือกระเป๋าใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะครับเราใส่ได้นะฮะนี่ ใส่แบบนี้ก็ได้หรือจะใส่เป็นแนวนอนแบบนี้ได้ไหมถ้าเป็นแบบนี้จะไม่ได้นะครับถ้าเป็นแบบอันใหญ่เลยอย่างเงี้ยจะไม่ได้นะครับติดนะเราอาจจะต้องพับเบาะด้านหลังนะฮะหรือก็ adapt นิดนึงก็คือ ทำเป็นแบบนี้นั่นเองก็ทำได้ครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
New Isuzu X Series มัน Mix ใหม่ Infinite X Life.
รถกระบะ ใครว่ามีไว้แค่ใช้งาน กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
อันนี้ก็คือภายในของตัว MG ES ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบกับตัว MG EP บอกเลยว่าคนละ feel เลยนะฮะ อันนี้สวยอยู่พอสมควรเลย ถ้าคุณดูตรงแดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลตรงกลางเนี่ย คือมันจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเงิน แต่ที่สำคัญคือนี่ตรงเนี้ยที่ผมชอบครับ มันเป็นสีดำเหมือนกับตรงกระจังด้านหน้านะครับ ตรงฝั่งด้านหน้าที่ผมชี้ไว้ครับที่เป็นแถบดำที่มันตัดไว้ แต่ตรงเนี้ยจะมีขีดสีฟ้าด้วยผมว่ามันทำให้ทุกอย่างอ่ะมัน soft ลงเหมือนกัน พื้นที่ภายในโดยรวมสำหรับด้านหน้ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถปรับได้แต่เบาะนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว MG ES เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ฝั่งคนนั่งเชื่อว่าไม่เป็นนะครับ เป็นแบบ manual แน่นอน ใช่ครับ เป็นแบบ manual นะครับ ก็ว่ากันไปว่ากันไป เบาะที่ผมนั่งคือเป็นแบบ first impression นะครับยังไม่ได้แบบลองขับนะคือนุ่มนะคุณจับเนี่ยนุ่มนะนั่งแล้วรู้สึกเฮ้ยสบายนะทำเป็นเล่นตรงเนี้ยมันเหมือนมันรองรับหลังเราได้ดีเหมือนกันอันเนี้ยก็ถือว่าโอเคและด้านข้างตรงนี้จะเป็นแบบผ้าเหมือนกับตรงแดชบอร์ดหรือว่าคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เลยวัสดุเดียวกันแท่นตรงเนี้ยสวยเกียร์ตรงเนี้ยสวยเลยมันดูหรูมันดูไฮโซดูแบบ อนาคตเลยอันเนี้ยผมชอบครับมันไม่ได้ดูแบบเยอะมีโหมดการขับขี่มี KERS ให้ด้วยนะฮะเบรกเป็นไฟฟ้าเกียร์ก็แบบอย่างนี้หมุนแล้วนะครับมันก็ทำให้ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมากนักแต่พื้นที่ตรงนี้ก็เก็บของได้ครับวางของได้ถ้าเรามาดูครั้งแรกมันอาจจะดูไม่ได้เยอะก็ไม่ได้เยอะจริงแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับก็คือ standard ระดับกลางใส่โทรศัพท์ได้กระเป๋าตังค์ก็ใส่ได้ครับ มีข้อหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตละกันนะครับก็คือตรงแอร์นี้ในกรณีที่เรารู้สึกแบบโหเราร้อนมากๆเลยเราอยากจะแบบมานั่งในรถและเปิดแอร์แบบแรงๆเลยซึ่งแอร์เย็นนะแต่คือเนื่องจากตำแหน่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้แบบส่องหรือว่าเล็งเข้าไปที่หน้าเราแบบอย่างเต็มที่เมื่อเทียบกับแอร์อยู่ตรงเนี้ยเป็นต้นเนาะบางทีมันอาจจะยังไม่แบบ ปังสักเท่าไหร่อันนี้เราอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับแต่ท่านใดคิดว่าเฮ้ยมันโอเคผมลองแล้วก็โอเคเลยหน้าจอถ้าเราสังเกตนะครับคือมันไม่ได้แบบตรงแบบนี้นะมันจะเฉียงมาฝั่งคนขับนะครับก็คือจะโฟกัสคนขับเป็นหลักซึ่งดีมากครับเพราะผมเป็นคนขับส่วนใหญ่ก็รู้สึกโอเคเลยคือเวลาเราขับเราก็ควบคุมได้สะดวกสบายนี่คือกล้อง 360 องศาของเขาคือข้างนอกเนื่องจากมันก็ค่อนข้างสว่างนะ ภาพเอาจริงภาพก็ไม่ได้ชัดสักทีเดียว แต่ก็มีให้ก็ถือว่าโอเคคือถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าคุณเปรียบเทียบกล้อง 360 องศาของ MG อ่ะถ้าเปรียบแบบเป็นแรงอ่ะ อันเนี้ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คืออย่างเช่นพวก MG HS อย่างเงี้ยอันนั้นดีกว่าเยอะเลยชัดแจ๋วเลยนะครับอันนั้นคือแบบคนละเลเวลนิดนึงเนาะแต่เราก็ต้องเปรียบเทียบในเรื่องของราคากันด้วยเนาะเล็กๆน้อยๆก็น่าเสียดายนะคือผมคิดว่าถ้ากล้องมันชัดได้กว่าเนี้ยมันก็จะแจ่มมากเลยนะครับแต่นี่คือตอนกลางวันนะแดดก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ แต่ต้องลองดูตอนกลางคืนอีกทีหรือว่าตอนที่แดดอาจจะไม่ได้แรงมากนักมันอาจจะเป็นแบบคนละ feel ด้วย นะครับ ตรงนี้เราก็กดจากตรงนี้นะครับ ความเข้มของเส้นนี่คือเส้นตรงนี้ไม่มีอะไรความเข้มของมุมกล้องเราลองดูถ้าเราปรับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะเอาจริง โอเคตอนนี้ก็เป็น setting ต่างๆเนาะไม่มีอะไรนะครับนี่ก็คือกดจากตรงนี้นะถ้าจะดูด้านข้าง เนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องกล้องเป็นหลักแหละที่อยากจะให้ดูเนาะนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรครับนี่ก็คือ setting หลักๆของเขาอยู่แล้วคือแบตเตอรี่นะครับ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อได้พวก Entertainment อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอีกฟีเจอร์หนึ่งครับอันนี้สำคัญเหมือนกันก็คือตรงพวงมาลัยนั่นเองเนาะพวงมาลัยมี voice command อยู่แล้วครับเราสั่งการได้โดยเสียงอยู่แล้วนะครับแต่นี่อยากจะพูดนี่ครับคือพวงมาลัยครับนี่ขึ้นลงเข้าออกได้ด้วยโอเคอันนี้โอเคครับปรับได้หมดเลยอันนี้แจ่มมากครับแจ่มมาก ตรงหน้าจอนี้ก็คือพื้นฐานแต่ผมว่าดีเพราะว่าหน้าจอตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่ครับและแบบมันเห็นอะไรได้ชัดเจนดีอย่างเช่นคำว่า Sport ก็คือโหมดการขับขี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ข้างๆฝั่งขวาจากคำว่า Sport ก็คือเป็น Curve นะครับซึ่งเนี่ย Curve ก็อยู่เนี่ยเราก็ปรับได้ครับอยู่ตรงนี้เลย นะครับหรือว่าโหมดการขับขี่ก็จะมี Sport มี Comfort มี Eco มี3โหมดเนาะที่ดูใช่ครับมีแค่นั้น3โหมดก็โอเคครับพื้นฐานปกติทั่วไปเพราะถ้าคุณอยากหวัง super sport มันก็ไม่ค่อยโอเคมั้งเพราะเป็นรถไฟฟ้าเดี๋ยวแบตมันก็จะปลิวเลยแล้วก็กระจกตัดแสงแจ่มมากแจ่มเลยแจ่มเลยนะครับมันไม่ reflect ชอบมากชอบมากโอเคครับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะแค่ให้ดูเล่นๆคร่าวๆเบาะด้านหลังอย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือเลเวลหรือว่าระดับเมื่อเทียบกับด้านหน้าด้านหน้าสมมติอยู่แบบนี้นะด้านหลังมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนะ ก็โอเคนะผมว่าเพราะมันก็มีพวกแบตเตอรี่อะไรทั้งหลายด้วยแหละแต่ก็ไม่แปลกครับคือมันก็จะดีสำหรับคนที่แบบอาจจะมีอาการเมารถง่ายนั่นเองเนาะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ headroom มันอาจจะดูแบบชิดๆนิดนึงคือผมสูง170นะครับก็เนี่ยแหละก็ว่ากันไปมันก็จะชิดๆนิดนึงแต่ก็ผมว่าไม่ได้มีปัญหานะถ้าใครสมมติแบบเราให้เด็กนั่งด้านหลังหรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้สูง170ก็โอเคเลยโอเคเลยเบาะวัสดุเดียวกับด้านหน้าผมว่านั่งสบายนะ first impression คือนั่งสบายเลยและอยากให้ดูแผงประตูด้านข้างตรงนี้เหมือนกันก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะตรงนี้คือถ้าเราอยากจะนอน ถามว่ามันนอนสะดวกไหมเบาะมันไม่ได้ลื่นอ่ะมันก็แบบจะ หนาๆหน่อยถ้าจะเรียกอ่ะก็แบบ ก็ถามว่านอนได้ไหมผมว่าก็ได้อยู่นะไม่มากก็น้อยก็ได้แหละ ก็ได้นะเพราะตรงนี้ก็นุ่มนะก็นุ่มอยู่นุ่มแล้วก็แต่คุณผู้ชมมาลองดูก่อนนะมาลอง test ดูแต่แนะนำว่าอย่าลองแบบตอนจอดนิ่งนะถ้าสามารถคือไป test drive เลยแล้วลองจริงๆอันนั้นคือจะแบบ เห็นผลมากที่สุดนั่นเองเนาะ ที่วางแขน วางแก้วได้2ช่องช่องเนี้ยมันเป็นแอร์ออกมานะครับแอร์เย็นนะครับเย็นอยู่เหมือนกันเหมือนมันเป่าลมออกมาจากข้างหน้าได้แหละแล้วก็มาอยู่ที่ข้างหลังด้วยอันเนี้ยก็ถือว่าโอเคเลยแต่เราไม่สามารถปรับอุณหภูมิปรับเลเวลให้มันแรงขึ้นเบาขึ้นไม่ได้นะถ้าจะปรับก็คือน่าจะนะครับขอย้ำปรับจากข้างหน้าเดี๋ยวผมลองเลยกันแป๊บนึงนะครับ ผมปรับให้เบาลง ดูสิ ใช่ครับปรับจากข้างหน้าครับเพราะถ้าผมปรับเมื่อกี้อยู่เลเวล4ปรับมา2ก็คือตรงนี้ก็จะเบาลงนะครับตรงนี้ก็เก็บของได้เล็กๆน้อยๆแต่สำหรับผมผมว่าก็ ไม่ได้เยอะอาจจะเก็บพวกเหรียญอาจจะวางกระเป๋าตั้งเล็กๆตรงนี้ได้เนาะตรงนี้มีช่องวางกันไปแล้วก็ ที่แขวนตรงนี้ก็มีให้ครับ3ฝั่งนะครับแต่ฝั่งคนขับจะไม่มีให้แต่ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้เลยเราอาจจะไม่เห็นตรงนี้ครับช่อง USB ครับพอตอนแรกผมก็ไม่เห็นนะต้องมาดูจริงๆเลยมี USB 2 ช่องให้ตรงนี้ครับ นี่ก็คือตัว New MG ES นะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถจองได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมเป็นต้นไป แต่ถ้าอยากจะทราบราคาอย่างเป็นทางการ อยากจะชมคันจริงนะครับต้องไปที่งานมอเตอร์โชว์นะครับก็จะเป็นวันที่ประมาณนะครับ 21 22 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับอันนี้ก็คือสามารถเข้ามาชมคันจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะไปทดลองขับอยากจะใช้งานจริงๆเลยนะครับก็ลองติดต่อทางโชว์รูมของทาง MG นะครับว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับอันนี้ก็คือสำหรับตัว New MG ES นะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับรถที่เพิ่งรีวิวไปชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับพวกเราก็มีหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carwizard.co.th YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์เพียงพิมพ์คำว่าพ่อมดรถยนต์ก็จะเจอพวกเรากันแล้วครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดอาจจะสงสัยเนาะว่ากระบะคันนี้คือตัวอะไรคันนี้ก็คือตัว Isuzu D-Max V-Cross หรือว่าตัวนี้ก็คือตัว X Series ซึ่งเป็นตัวแต่งพิเศษนั่นเองครับแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจกระบะหรือรถ PPV อื่นๆของ Isuzu นะครับก็แวะมาที่โชว์รูมของ Isuzu ได้ทั่วประเทศเลยครับณตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็มีตัว V-Cross ที่เป็นกระบะรวมถึงตัว Isuzu Mu X ที่เป็นตัว PPV ครับแล้วก็มีตัว Phantom ที่เป็นตัวแต่งพิเศษอีกด้วยครับสำหรับตัว Mu X นั่นเองสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของเรามีก็หมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ